ข้อ19ดูแลร่างกายและใจให้สอดคล้องฟังดีๆนะคะเรื่องนี้สำคัญนะข้อที่19มนุษย์เราที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะกายและใจมันขัดแย้งสิ่งนี้สำคัญนะคะสิ่งนี้สำคัญสมมุติว่ากายเราสมมุติใจก่อน ใจเราอะค่ะอุ้ยฉันน่ะมีฝันฉันจะทำฝันฉันให้เป็นจริงฉันจะเป็นมหาเศรษฐีฉันจะรวยฉันจะเป็นคนต้นแบบฉันจะช่วยเหลือผู้คนให้รอดฉันจะอย่างโน้นฉันจะอย่างนี้ นะคะ แต่กายคุณนะคะไม่ไปตามใจ คุณอยากรวยคุณอยากประสบความสำเร็จแต่กายคุณไม่ไปตามคุณทำอะไรที่ขัดแย้งคุณทำอะไรที่มันคนละอย่างกับใจคุณต้องการอยากประสบความสำเร็จแต่กูไม่ทำอะไรเลยคุณอยากช่วยเหลือผู้คนแต่คุณก็นั่งงอมนั่งจ่อมนั่งเจ้าคุณอยากเป็นคนส่งต่อสิ่งดีๆให้ผู้คนแต่คุณก็มานั่งน้อยนั่งคิดมากนั่งคิดเยอะมันทำให้ใจหรือมันทำให้กายของคุณนะคะ มัน เขาเรียกมันอ่อนแออ่อนแรงอ่อนดอยพวกนี้ค่ะ ใจมันมุ่งมั่นใจมันจะไปกายมันต้องตามนะคะกายและใจต้องไปด้วยกันอย่างเช่นอย่างที่ครูบอกค่ะเราขายของสุขภาพไม่ใช่เราป่วยไม่ได้ฟังดีๆนะคะ เราทำของสุขภาพไม่ใช่เราป่วยไม่ได้ แต่เราจงให้ใจกับกายเราไปทางเดียวกันยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณขายชานพเก้ายกตัวอย่างตรงๆเป้งๆนี่แหละเพราะว่าขายจริงๆครูขายชานพเก้าที่เป็นสินค้าที่ดูแลสุขภาพ ครูถามว่าครูป่วยไม่ได้ใช่ไหม ป่วยได้ถ้ามันจะป่วย แต่กายเราอะค่ะต้องไป support ใจของเราว่าเฮ้ยฉันขายสินค้าที่เป็นสุขภาพนะเพราะฉะนั้นสุขภาพฉันต้องแข็งแรงต้องเป็นตัวอย่างต้องเป็นคนแข็งแรงแต่ไม่ใช่ฝืนฝืนว่ากูต้องแข็งแรงกูป่วยอยู่นะกูนอนซมแต่กูต้องฝืนไม่ใช่คือกายใจต้องไปตามกันคุณต้องเชื่อให้ได้ว่าสินค้าที่เป็นสินค้าสุขภาพมันทำให้คุณแข็งแรงจริง ไม่ใช่วันนี้กูขายชากูกินชาแต่กูบอกกับตัวเองว่า กูไม่ได้มีความเชื่อเลยว่าชาจะทำให้กูแข็งแรง หรือพอเกิดอะไรขึ้นวิกฤตอะไรน่ากลัว กูตื่นตระหนกไม่ได้มีความเชื่อกับสิ่งที่มีในมือ พอมันไม่เชื่อมันไม่สอดคล้องอ่ะคุณจะป่วยง่ายๆเลยนะคะเพราะคุณไม่มีความเชื่อว่าสิ่งที่คุณมีมันล้ำค่าสิ่งที่คุณมีแม่งเป็นเลิศสิ่งที่มีแม่งโคตรโชคดีพอคุณไม่มีตรงนี้ใจคุณจะถดถอย เพราะฉะนั้นจงให้กายกับใจเชื่อแล้วไปตามกันให้ได้วันนี้ใจคุณมีความเชื่อว่าฉันจะรวยจากแบรนด์นี้ฉันจะมีสุขภาพดีจากแบรนด์นี้ฉันจะขายดีจากแบรนด์นี้ฉันจะช่วยเหลือผู้คนจากแบรนด์นี้แต่พอเกิดวิกฤตคุณกลับไม่มีความเชื่อเลยว่ามันจะช่วยใครได้มันจะทำอะไรได้โอ้ไม่จริงหรอกโอ้ยฉันจะป่วยโอ้ยฉันจะกลัวแบบนี้ค่ะคุณไม่ได้มีความเชื่อเลยเห็นไหมคะกายกับใจไม่ไปด้วยกันสำเร็จยากมาก